ตามแผนยุทธศาสตร์กระทรวงมหาดไทย เกี่ยวกับการพัฒนาการบริหารจัดการที่ดิน ให้แก่ประชาชนที่ยากจนตั้งแต่ปีพ.ศ. 2547 เป็นต้น
และก็เป็นการช่วยเหลือท่านทั้งหลายอย่างแท้จริงหากท่าน
การที่ดินของรัฐกรณีมีการบุกรุกที่ดินสาธารณประโยชน์โครงการบริหารจัดการ การใช้ประโยชน์เพื่อแก้ไขปัญหาสังคมและความยากจน
สิทธิ์จาก กฎเกณฑ์กติกาก็ขอให้รักษากติกาไว้ สำหรับ
โครงการบริหารจัดการ การใช้ประโยชน์การที่ดินของรัฐกรณีมีการบุกรุกที่ดินสาธารณประโยชน์ ให้แก่ประชาชนที่ยากจนตั้งแต่ปีพ.ศ. 2547 เป็นต้น
ดีด้วยเนาะ ต้องมาทางนี้ด้วยนะครับ ยินดีด้วยครับ
บางท่านมี2แปลงที่อาศัยแปลงหนึ่งที่นาแปลงหนึ่งนะครับ ทางสำนักงานที่ดินก็จะบรรจุไว้ในซองนี้แหละนะครับ เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกด้วยกันนะครับ ถ้าท่านอ่านดูแล้วเห็นมีชื่อท่านอาจจะพิมพ์ผิดนะครับ ตอนนี้นักข่าวก็มาบันทึกถ่ายภาพนะครับท่านประธาน
1 2 3อีกครั้งหนึ่งนะครับ 1 2
ครับเดี๋ยวขอเชิญ
ที่อยู่ ที่อยู่ ของตัวเองหรือเปล่า
ท่านนายกถ่ายรูปด้วยกันครับ ตอนนี้ผมจะหลบแล้วพิธีกรหลบ
ชูหนังสือ ชูพร้อมกันเลยนะครับชูเลยชูชูชู
พื้นที่ประมาณ200กว่าไร่ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อต้องการให้ประชาชนได้มีที่ดินทำกินเพื่ออยู่อาศัยและ ทำการ ทำกินต่อไป ที่ดินแปลงนี้ให้ใช้ชั่วคราวนะฮะถ้าผู้เข้าทำประโยชน์ได้รับหนังสือแล้ว เมื่อครบ5 ปีถ้ามีความประสงค์จะอยู่ต่อ ก็สามารถยื่นคำร้องขออนุญาตอยู่ต่อกับทางสำนักงานที่ดินจังหวัดได้นะครับก็ถือว่าเป็นประโยชน์เหมาะสมและเป็นการนำนโยบายมาสู่การปฏิบัติให้เกิดประโยชน์อย่างแท้จริงนะครับก็ถือว่าวันนี้เป็นการคืนความสุขให้ประชาชนของจังหวัดสุรินทร์อีกเรื่องหนึ่งครับครับ